ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอย้ำทุกครั้งว่าผมดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจังไม่ได้ดูเล่นๆ แล้วที่บอกว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไง หมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าไปซีเรียสครับผมนี่ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่าช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มมาทุกวันนะเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันอ่าโอเคนะครับผมนะการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยกว้างโดยภาพรวมนะซึ่งมันไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะคนเป็นล้านนะครับอ่าถ้าท่านอยากดูให้ตรงกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะส่วนท่านที่อยากติดตามผลงานอื่นๆของผมก็ไปตามได้ที่ Facebook Fanpage Motto Creator ที่ให้ไว้นี้นะครับผมนะโอเคนะครับการดูดวงของเรานั้นตามปกติก็จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะกองที่หนึ่งจะเป็นหลวงพ่อรวยกองที่สองจะเป็นท้าวเวสสุวรรณและกองที่สามจะเป็นหลวงพ่อทันใจอยากให้เลือกมาเพียงกองเดียวเท่านั้นแต่ถ้าคุณบอกว่าเลือกแล้วไม่ตรงอยากดูกองอื่นได้ไหมได้เลยครับหรือจะดูหมดเลยเพลินๆได้ไหมก็ได้เลยครับไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะครับเพลินๆไปอ่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ จุดแข็งในตัวคุณและวิธีการเอาไปใช้ประโยชน์อ่าคุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่สองเหรียญ balance เก่ง เก้าถ้วยเฮ้ย เป็นที่ปรึกษาได้นะราชินีถ้วย คุณมีความอ่อนโยนนุ่มนวลไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ สองดาบอืม อะไรที่ตัดสินใจไม่ได้คุณจะตัดสินใจได้เป็นที่ปรึกษาได้จริงด้วย Judgment ชัดเจน คุณกองที่หนึ่ง จุดแข็งของคุณอยู่ที่การเป็นคนกล้าตัดสินใจเป็นคนที่มีเซนส์ในเรื่องการตัดสินใจสูงมากไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่แต่พลังงานไพ่กองนี้หัวข้อนี้บอกว่าคุณมีพลังงานดังกล่าวชัดเจนนะครับคุณกองที่หนึ่ง พลังงานแห่งการตัดสินใจการ balance สถานการณ์การไกล่เกลี่ยอะไรก็แล้วแต่รวมถึงการที่จะสามารถ ตัดสินใจได้เวลามีตัวเลือกเยอะๆคุณจะรู้ว่า อันไหนควรไม่ควร ถ้าเลือกอันไหนแล้วจะได้ผลดีที่สุดคุณมีเซนส์ด้านนี้ลองทบทวนดูดีๆว่าตรงหรือไม่ใช่หรือไม่ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับประมาณนี้ คุณมักจะได้เจอสถานการณ์วัดใจประมาณว่าต้องเจอสิ่งที่ต้องเลือกบ่อยๆแล้วคุณก็เลือกได้เออ ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาวัดใจให้คุณต้องเลือกนะ คุณก็จะเลือกได้ ไม่ว่าจะโดยเซนส์ของตัวเอง โดยความฉลาดเฉลียว โดยการไตร่ตรองอย่างรอบคอบหรืออะไรก็แล้วแต่คุณผ่านมาได้หมดนะ ซึ่งไอ้จุดแข็งตรงนี้คุณสามารถเอาไปเสริมสร้างชีวิตคุณให้พัฒนาก้าวหน้าขึ้นได้ โดยการเอาไปใช้เป็นที่ปรึกษาก็ได้เออ รับเป็นที่ปรึกษาทำงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาให้ผู้คนอะไรแบบนี้ได้เออ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่เออคุณจะเป็นนักไกล่เกลี่ยที่ดีนะ คุณมีความอ่อนโยนนุ่มนวล คุณไม่ใช่คนแข็งกร้าวแบบที่ไปกระโชกโฮกฮากใส่ใครเออ คุณจะเป็นนักไกล่เกลี่ยที่ดีจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้ เรื่องของคุณเองคุณก็ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดเรื่องของคนอื่นคุณก็จะสามารถเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้อย่างดีเลย คุณกองที่หนึ่งนี่คือจุดแข็งในตัวคุณนะการกล้าตัดสินใจแล้วก็เซนส์ในการตัดสินใจเซนส์ในการเลือกเนี่ยเออคุณมักจะเลือกอะไรได้ถูกต้องเสมอนะตรงไม่ตรงคอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมถ้าไม่ตรงลองดูกองอื่นได้ประมาณนี้คุณกองที่หนึ่ง ใช้ จุดแข็งที่ผมบอกไปทั้งหมดแล้วให้เป็นประโยชน์ได้ทั้งกับตัวเองและผู้อื่นจับจุดดีๆรับงานที่ปรึกษาได้รวยไม่รู้เรื่องอ่าลองดูนะครับเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้หัวข้อจุดแข็งในตัวคุณและการนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อ่านำการนำไปใช้ประโยชน์คุณได้ไพ่ สิบเหรียญ คุณมีเซนส์ทางการเงินน่ะเออค้าขายรุ่งนะเนี่ย เก้าไม้เท้ารู้ตัวหรือเปล่า คุณจะบริหารจัดการเก่งไม่ว่าเจอปัญหาแค่ไหน The High Priestess แถมยังมีความฉลาดเจรจาพูดจาหวานหูไพเราะเสนาะหูใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวมาดูกัน อัศวินถ้วย คุณจะเป็นที่รักของผู้คนนะเออ หนึ่งไม้เท้า คุณจับงานไหนก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยคุณกองที่สองขยายความกัน คุณมีเซนส์ทางการเงินมีหัวการค้าเออหรืออาจจะเป็นคนมีเงินอยู่โดยพื้นฐานแล้วก็เป็นไปได้ไม่ว่าจะเกิดมาในครอบครัวที่สุขสบาย พ่อแม่ปู่ย่าตายายมีทรัพย์สมบัติเตรียมไว้ให้ บางคนอาจจะถึงขั้นร่ำรวยเลยนะ อ่าเกิดมารวยเลยก็มีแต่ถ้าคุณยังไม่ร่ำรวยยังมีฐานะอ่าปานกลางหรือฐานะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณคุณรู้ไว้เลยว่าคุณมีเซนส์ทางการเงิน ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่จุดแข็งของคุณคือเซนส์ทางการเงินหัวการค้าการฉลาดบริหาร การความเก่งในการแก้ปัญหาเออการลำดับเหตุการณ์การลำดับความสำคัญของปัญหาแล้วคุณก็ยังเป็นคนที่มีความนุ่มนวลมีการพูดจาไพเราะอ่อนหวานคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอ่า โดยพื้นฐานของไพ่กองนี้พลังงานหน้าไพ่มันบอกอย่างนี้ผมก็อ่านไปตามไพ่นะ ตรงไม่ตรงแล้วแต่นะมันไม่สามารถตรงกับทุกคนนะบอกแล้วนะ แต่ภาพรวมคุณจะเป็นอย่างนี้จุดแข็งของคุณคือเรื่องนี้เซนส์ทางการเงินความฉลาดในการทำมาค้าขายได้แล้วก็ ทำมาค้าขายได้แล้วก็มีคำพูดเป็นประโยชน์มีวาจาเป็นทรัพย์ พูดแล้วดีพูดแล้วรวยพูดแล้วเกิดประโยชน์อ่า พูดแล้วได้มิตรเพิ่มพูดแล้วได้เพื่อนเพิ่ม พูดแล้วคนรัก เอาความสามารถทั้งหมดที่มีจุดแข็งของคุณนี้มาประยุกต์ใช้ให้ดีๆคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งอ่าถ้าคุณยังไม่เคยค้าขายลองดูถ้าคุณยังไม่เคยเป็นนักลงทุนยังไม่เคยลงทุนลองดูคุณมีความสามารถด้านนี้ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่นี่คือจุดแข็งของคุณ หากคุณลองทำมาค้าขายหรือจับงานขายอยู่แล้วอันนี้ผมไม่ห่วงเลยเพราะว่าคุณจะมีลักษณะเฉพาะตัวที่มันกลมกลืนไปเองกับเนื้องานเออเซนส์ของคุณจะทำให้คุณไม่ค่อยผิดพลาดโดยง่ายนะจะรู้จักเลือกแล้วก็จัดสรรลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำทั้งหลายและที่สำคัญคือ การพูดการจาของคุณจะนำทรัพย์นำโชคมาให้ คุณเป็นคนพูดจาดีอยู่เสมอ น้อยที่คุณจะโมโหที่คุณจะด่าหรือจะอะไรยากมากอ่าคุณกองที่สองนะพลังงานกองสองนี่นะ ก็ตามนี้นะครับที่ผมบอกทั้งหมดไปแล้วนะครับจุดแข็งของคุณนะเซนส์ทางการเงิน ความสามารถในการลำดับความสำคัญของแต่ละเรื่องแล้วก็การบริหารจัดการรวมถึงวาจาอันไพเราะมีเสน่ห์เนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ร่วมกันเนี่ยคุณจะเป็นนักขายที่ดีเป็นนักธุรกิจที่ดีได้แล้วก็หรือแม้แต่จะประกอบอาชีพอื่นอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถบริหารจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับลองดูคุณกองที่สองนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ จุดแข็งของคุณและวิธีการนำไปใช้ประโยชน์นะครับคุณได้ไพ่ ราชินีดาบโอ้โห มีความเด็ดขาดในตัวเองรู้ตัวเปล่าอ่ามีเป็นคนเด็ดขาดนะ สี่ถ้วยช่างเลือกเอ้ย สี่เหรียญ คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ถ้าจะเป็นนะถ้าจะทำนะ Strange คุณจะเป็นที่รักของบุตรบริวารใครก็แล้วแต่ บุตรบริวารนะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นลูกคุณก็ได้เออ หมายถึงคนทั่วไปเด็กน้อยทั้งหลายได้หมด The Star ผู้คนจะนิยมชมชอบคุณมาขยายความกันคุณกล่องที่สามนะ จุดแข็งในตัวคุณคือความเด็ดขาดเออ ความเด็ดขาดความชัดเจนความมั่นคงในจิตใจการกล้าตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่แล้วที่สำคัญก็คือ คุณเป็นคนช่างเลือก คุณพิถีพิถัน นี่คือจุดแข็งนะไม่ใช่ข้อไม่ดี การช่างเลือกการพิถีพิถันเนี่ยทำให้คุณสามารถคัดกรองสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เออ ถ้าคุณค้าขายเนี่ย คุณสามารถคัดสรรสินค้าดีๆ มานำเสนอต่อลูกค้าได้อย่างดีเลย เออ อะไรไม่ดีคุณจะไม่เอามาขาย อะไรไม่ดีคุณจะไม่แตะ นี่ถ้าคุณทำการค้านะ หรือถ้าคุณจะเป็นนักออกแบบเป็นดีไซเนอร์ เป็นอะไรที่เป็นครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ก็ได้ เออ เพราะความคิดของคุณเนี่ยมันจะค่อนข้างทันสมัย หรืออาจจะล้ำสมัยไปด้วยซ้ำ เรียกว่านำเป็นผู้นำแฟชั่น ผู้นำอะไรได้เสมอประมาณนี้ สามารถทำงานทางนี้ก็ได้ เออ แล้วก็ คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เออ ไม่ว่าคุณจะมีเงินทุนมากน้อย คุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวได้ หากคุณเป็นพนักงานประจำทำงานประจำอยู่ คุณจะมีไอเดียที่โดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมงานเสมอ ก็ balance ให้ดีแล้วกัน เออ ระวังคนหมั่นไส้นิดนึง ถ้าเรามีไอเดียดีเกินหน้าเกินตาคนอื่น หรือเจ้านายไม่ไม่โอเคกับไอเดียเราเก็บไว้เงียบๆ เอาไว้ทำงานเสริมเว้ย เออ เก็บไว้เงียบๆ เอาไว้ทำงานเสริมในวันหยุดนะ เออ คุณมีไอเดีย คุณมีของ เออ แต่ถ้าคุณเป็นคนทำงานอิสระอยู่แล้ว คุณจะเป็นเสือติดปีกเลยนะ เออ แล้วก็มีความเป็นที่รักของผู้คน นี่ ไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดง บริวาร ใครก็แล้วแต่ เออ ที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณ เขาจะรักคุณแบบว่า เออ ชื่นชมคุณนะว่า คนนี้ใจดีจัง พี่คนนี้ใจดีจัง และคุณสมบัติทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น จะทำให้คุณกลายเป็นดาวเด่นในสังคมของคุณได้ ดาวเด่นในที่นี้ไม่ได้แปลว่าหมายถึงดาราคนเด่นคนดัง แต่หมายถึงคุณจะได้รับความนิยมในสังคมของคุณ เออ ใช้ความสามารถใช้จุดแข็งที่ผมบอกไปทั้งหมดนะนะ ประยุกต์ใช้ดีๆ คุณจะกลายเป็นตัวท็อปของสังคมของคุณเลย ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ จะประกอบอาชีพอะไร หรืออยู่ในสังคมไหนคุณลองดู จุดแข็งของคุณที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนั่นแล้ว เอามาประยุกต์ใช้ให้ดี คุณจะกลายเป็นดาวเด่นเจิดจรัสในสังคมของคุณเลยนะครับ คุณกองที่สาม โอเคครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ครบถ้วนแล้ววันนี้กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ